สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พอ Yai ต้อยย่ำไหนก็เป็นย่ำกินค่ะ มีเสียงดีขึ้นแน่จักหน่อยล่ะ ก่อนนี้เสียงแหบเสียงโหยนะคะ เพราะว่าหวัดลงคออยู่เสยก็ลงไหมคะพี่น้องคะ นะแต่ หน้าตาไม่ดีแต่รสชาติดีค่ะคุณค่ะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวมาเป็น มาเป็นกะละมัง ผักสดก็สัมปะปิสัมปะปุ้ยใส่ลงไป มาจ้ามากินนำกัน สบายดีกันสุขุสุขคนนะคะ Yai ต้อยกะยังเสียงอื้ออื้ออึงอยู่นะคะ อากาศช่วงนี้กะ เหมือนอากาศมันจะร้อนขึ้น แต่ว่าอุณหภูมิมันสิร้อนขึ้น แต่ว่ามันมีความชื้นของความหนาวอยู่มันก็เลยเฮ็ดให้ฝนตกพี่น้องจ๋าพอฝนตกนี่กะนั่นแหละมาลืดคืดเข้านะคะ ทั้งคนทั้งบรรยากาศ มื้อนี้ก็ตกมื้อคืนก็ตก มื้อคืนตกลิ้นซิมซีซิมซียามคืนพี่น้องมามาเอาหลายยายห่าง เสียเวลาเวลา น้ำตกน้ำตกนะคะ ได้อยู่ มีผงชูรสก็ได้อยู่ มีผงชูรสคือแซ่บค่ะพี่น้องคะบ่ต้องหยังหลาย น้ำปลาผงชูรสพร้อม เพราะว่า Yai ต้อยไปตามหาเมื่อก่อนนี่แพงก็อดสาซื้อเอาพี่น้องบ่ได้กินบ่ได้กินดูเนาะจ้าเนาะมา คำแรก ข้าวเหนียวข้าวมืออืม ลูกโดดแขก อืม คำใหญ่โพด อืม เอาจังสี่บ่ เข้าปากบ่หลมล่ะเอา <coughs> ยาสมีนมาเด้อ เสียงยังหอย เสียงยังแหบอยู่พี่น้อง เฝ้ากิน เอาหลายเวลาก็หลาย ผักชีลาว ซื้อมาจนใบเหลือง บ่มีแนวสิเฮ็ดพี่น้อง อ่อมก็ได้อยู่ แต่มันบ่มีเวลาเฮ็ด อ่อมก็เฮ็ดกินได้ผู้เดียว ต้องเฮ็ดแนวกินแนวอื่นให้เขานำ อืม แซ่บ อืม บอกข้าวเดียวสามนาทีของมัน อากาศบ่ดีร่างกายก็บ่ค่อยดี ดีอยู่มันลงคอบ่ขึ้นบ่มีไข้พี่น้อง อยู่ๆคือเป็นลงคอไปเลยหวัดน่ะ เสียงหาย อืม เฒ่าแล้วยำซี้นยำยำเร็วๆบ่ได้พี่น้อง แข้วห้าง มีข้าวคั่วมีพริกป่นมีผงชูรสมีน้ำปลาก็แซ่บแล้วลาบ น้ำตก จางแดง บ้านเฮาต้องมีดีขมเนาะ มีน้ำปลาร้า อันนี้หอมแดงก็บ่มีใส่หอมขาวหอมหัวใหญ่ สะระแหน่ก็ซื้อไว้จนเหี่ยว คำใหญ่หลายก็เคี้ยวยาก <laughs> ดุดข้าวเหนียว แซ่บได้หน่อยก็สิกินต่อ กินเบิดนี่ก็สิโดนเป็นชั่วโมงพุ่นล่ะ พ้อกันคลิปหน้า <coughs> คำสุดท้าย มาจากคำนี้ไงคำสุดท้าย